สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ SNKR TODAY นะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวรองเท้าวิ่งจาก Saucony กันนะครับผมซึ่งในช่วงนี้เนี่ยก็จะหนีซีรีส์ Endorphin ไปอย่างไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นกระแสแล้วก็ค่อนข้างได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่มีการเปิดตัวออกไปเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่ารุ่นนี้นะครับทางผมไม่ได้ทำการแกะกล่องรุ่นท็อปอย่าง Endorphin Pro นะครับแต่จะเป็นรุ่นรองท็อปมาแทนนะครับที่มาพร้อมกับแผ่นไนลอนเพจนะครับผมนั่นก็คือ Saucony Endorphin Speed ครับผมรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นสีค่อนข้างที่จะสีพิเศษนะครับมีการวางจำหน่ายเฉพาะที่ REV RUNNR ออนไลน์เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสีพิเศษสีดำทองของ Saucony Endorphin Speed เนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะครับเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกัน อันนี้เปิดออกมาทางเพจนะครับก็ได้รับสติกเกอร์พิเศษจากทาง REV RUNNR นะครับซึ่งก็ต้องขอขอบคุณมากๆเป็นสติกเกอร์ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็ยังนึกไม่ออกว่าจะเอามาใช้อะไรดีหรือว่าจะเอามาแจกในเพจทาง SNKR TODAY นะครับก็ใครอยากได้ก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับผมเอาละเรามาดูตัวรองเท้ากันดีกว่านะครับผม Endorphin Speed สีดำทองนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งก็มาในลักษณะเดียวกันนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกไปนะครับเราก็จะมาทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวตัวรองเท้านะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาแล้วก็เทคโนโลยีของรองเท้าคู่นี้กันก่อนนะครับก่อนที่ทางผมเนี่ยจะได้นำไปสวมใส่ลองวิ่งลองใช้งานกันดูแล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังในคลิปรีวิวคลิปหน้าอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับ upper ของรุ่นนี้นะครับก็เป็น Engineer Mesh นะครับเป็นผ้าตาข่ายที่ค่อนข้างที่จะดูแข็งแรงนะครับแล้วก็ มีความโปร่งนะครับมีการ ระบายอากาศได้ดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำที่ดันทรงกระดาษดันทรงออกนะครับซึ่งดูจากตรงนี้นะครับมีแสงทะลุผ่านได้นะครับในเรื่องของการระบายอากาศก็น่าจะทำได้ดีนะครับตรงนี้ก็เป็นผ้าตาข่ายตรงบน toe box เนี่ยก็มีลวดลายค่อนข้างสวยงามนะครับก็จะ มีลวดลายเหมือนกันนะครับทั้งสองข้างสีดำนะครับ upper ตัดกับสีทองนะครับโลโก้ต่างๆบนลิ้นรองเท้าที่ค่อนข้างบางเชือกแบบแบนนะครับแล้วก็มีความนุ่มมีความยืดหยุ่นเป็นอย่างดีน่าจะมัดทบเดียวแล้วเอาอยู่นะครับเชือกลักษณะนี้เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องมาลองกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับรูร้อยเชือกค่อนข้างถี่นะครับแล้วก็มีความแคบเข้ามานะครับตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะช่วยในเรื่องของความกระชับมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการบีบรัดหลังเท้าเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะแคบเลยทีเดียวนะครับตัวลิ้นรองเท้าเองก็ค่อนข้างบางนะครับผมโลโก้ Saucony ตรงกลางเท้านะครับก็จะถูกแบ่งเป็นสีทองกับสีเทา ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆนะครับ ตรงรอบๆข้อเท้าเนี่ยก็มีการบุผ้านะครับที่มี texture จะไม่ได้แบบนุ่มลื่นนะครับ แต่มีความนุ่มอยู่แล้วก็มี texture ตรงนี้ก็น่าจะช่วยในเรื่องของการกระชับแล้วก็ยึดเกาะกับตัวถุงเท้าหรือว่าตัวเท้าของเรานะครับผม ตรงส้นเนี่ย heel counter นะครับก็จะมีดามตัว T ไว้อยู่นะครับที่เป็นสีทองสวยงามเลย ตรงนี้ก็จะเป็นแท่งพลาสติกแข็งๆรูปตัว T นะครับผมแล้วก็ด้านในเนี่ยลองจับๆดูก็มีแผ่นที่เป็นเหมือน heel cup นะครับ ตรงนี้ระหว่างตรงนี้เลยเป็นแผ่นแข็งๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ช่วยล็อกส้นเท้านะครับ ให้อยู่ในรองเท้าในขณะวิ่ง แล้วก็รอบๆ upper นะครับก็จะมี 3D Print นะครับสำหรับเป็นการเสริมลวดลายแล้วก็โครงสร้างต่างๆ ของตัวรองเท้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆ ก็สีนี้เป็นสีที่สวยงามมากๆเลยนะครับผมเอาละมาดูกันที่พื้นชั้นกลางนะครับ พื้นชั้นกลางของ Endorphin Pro และ Endorphin Speed เนี่ยจะมีการใช้พื้นชั้นกลางที่เรียกว่า Power Run PB นะครับ โดยใช้วัสดุของ PBAC ที่เป็นวัสดุที่ใช้ในโฟม Zoom X ของทาง Nike นะครับผม แต่ว่าการขึ้นรูปเนี่ยก็จะแตกต่างกัน ซึ่งใครที่ไม่ได้ติดตามข้อมูล หรือว่าไม่ได้ติดตามข่าวสารของรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็มองพื้นแบบผ่านๆตาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกันอย่างแน่นอน เพราะว่าลักษณะของพื้นชั้นกลางรุ่นนี้นะครับ ก็จะไปเหมือนกันกับ Boost ของ Adidas นั่นเองนะครับ วิธีการขึ้นรูปเนี่ยก็จะเป็นแบบป๊อปคอร์นเหมือนกันพื้นชั้นกลางของรุ่นนี้นะครับ มีความนุ่มรองรับแรงกระแทกได้ดี แล้วก็มีแรงส่งคืนที่ดีด้วยนั่นเองนะครับ และในรุ่น Endorphin Speed อย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นรุ่นรองท็อปก็ยังมีแผ่นไนลอนเพจที่เป็น S shape นะครับอยู่ในรองเท้าอยู่ในพื้นชั้นกลางเนี่ยเข้ามาช่วยในเรื่องของความมั่นคงนะครับ แล้วก็ทำให้การวิ่งรอบขาต่างๆเนี่ย smooth ขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆ อาจจะไม่ได้มีความแข็งแรงหรือว่าไม่ได้ดีดเด้งเท่ากับตัว Pro ที่มาพร้อมกับแผ่นคาร์บอนด้านในนะครับ แต่รุ่นนี้ก็น่าสนใจมากๆในเรื่องของงบประมาณที่ลดลงมา แล้วก็ในเรื่องของการใส่ซ้อมใส่ทำความเร็วนะครับผมอ่ะเหลือพื้นชั้นนอกนะครับ พื้นชั้นนอกเป็น carbon rubber นะครับ เป็นยาง carbon rubber ที่มีความทนทานมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้ใช้แบบเต็มแผ่นนะครับ ก็จะมีการติดเป็นลวดลายตรงนี้นะครับ แล้วก็เผยเห็นตัวโฟมข้างในเลยนะครับผมที่เป็น Saucony ตรงนี้นะครับ มีการใช้พื้นรอบๆตรงนี้นะครับ ตามจุดที่จำเป็นเพื่อเป็นการลดน้ำหนักของตัวรองเท้าครับสำหรับน้ำหนักของ Endorphin Speed คู่นี้นะครับไซส์ 10 US อยู่ที่ 237 กรัม ถือว่าเป็นน้ำหนักรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะเบามากๆเลยนะครับสำหรับรองเท้าใส่ซ้อมเนี่ย stack height ของรุ่นนี้ส้นสูง 35 นะครับ ตรงปลายเท้าสูง 27มิลลิเมตรก็มี drop 8มิลลิเมตรนะครับ drop 8มิลลิเมตรก็เป็น drop ที่ค่อนข้างที่จะ ใส่ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ต้องปรับตัวมาก ก็ใครที่ลงกลางเท้าส้นเท้าปลายเท้าเนี่ยก็ถือว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับผมก็สำหรับ feeling นะครับ รุ่นนี้ใส่แล้วจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวทางผมต้องขอไปลองใส่กันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาในคลิปวิดีโอรีวิวคลิปหน้านะครับ ส่วนใครที่สนใจ Endorphin Speed สีดำทองสีนี้นะครับผมก็จะมีวางจำหน่ายเฉพาะที่ REV RUNNR ออนไลน์เท่านั้นนะครับ ในราคา 5,990 บาท หน้าร้านเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับ หน้าร้านเนี่ยก็จะมีสีขาวสีแรกนะครับที่วางจำหน่ายกัน ซึ่งตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าไซส์อะไรต่างๆเนี่ย มันจะหมดแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก สำหรับรุ่นนี้นะครับผมลองสวมใส่เดินนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็ตัวโฟมเนี่ยมีความกระชับมีความ firm นะครับ นุ่มนวลมากๆเลย แล้วก็น้ำหนักเบา ก็น่าสนใจนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งตัวรองท็อปของ Saucony Series Endorphin คู่นี้นะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปโรแกะกล่องแล้วก็พรีวิวรองเท้าวิ่ง Saucony Endorphin Speed คู่นี้สีดำทองคู่นี้นะครับ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ หากใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง SNKR TODAY กันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการผลิตคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเรานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ